เลื่อยไฟฟ้าไร้สายบาร์สิบนิ้วโซ่หนึ่งทับสี่ของ nakita ตัวนี้นะครับแรงมากแถมวิธีการเริ่มต้นการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่ใส่โซ่ให้คมหันไปด้านหน้าตามสัญลักษณ์เรียบร้อยครับฝาครอบฝาปิดที่แข็งมากครับน็อตแข็งแรงมากปรับตึงโซ่ก็ง่ายครับเพียงแค่เราหมุนตัววงในสีขาวให้ให้โซ่มันตึงจากนั้นก็หมุนล็อกข้างนอกเรียบร้อยครับแค่นี้เองจากที่ได้ทดลองใช้งานมาสักพักหนึ่งนะครับบาร์สิบนิ้วตัดใช้งานพอดีเฉยเลยครับและแน่นอนครับเลื่อยไฟฟ้าที่ใช้กับงานหนักได้จะต้องเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ได้ด้วยครับและอย่าลืมนะครับเวลาก่อนตัดหรือว่าระหว่างตัดเนี่ยเราต้องเช็คด้วยว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันออกไหมนะครับแว็บแรกที่ได้ตัดนะครับมันเป็นทรงเลื่อยที่หล่อแล้วก็พอดีมากๆเลยครับผมแปลกใจมากๆที่เขาทำราคานี้ออกมาได้ทั้งที่เลื่อยมันแรงมากและมันจะแรงเพิ่มขึ้นอีกถ้าเราใส่กับแบตเตอรี่สิบแอมป์ตัวนี้ครับแถมเป็นแบตสิบแอมป์ที่ใช้แบตลิเธียมเบอร์สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์อีกด้วยครับสำหรับใครที่สนใจเลื่อยเอาไปใช้ตัดงานได้อเนกประสงค์นะครับสามารถเช็คราคาและโปรโมชั่นได้ในตะกร้าเหลืองครับรับรองคุณตกใจในราคาแน่นอน